สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันนะครับ ในข้อคิดข้อธรรม คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องของการสาปแช่งนะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านเอง ก็เกิดความสงสัยในเรื่องของการที่ไปสาปแช่งคนอื่น หรือบางทีก็คิดประทุษร้ายผู้อื่น พูดให้กับคนอื่นเสียเสียหายหาย ให้ชีวิตเขาตกต่ำ ให้ชีวิตเขาล่มจม หรือแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนว่ามีจิตอาฆาต หรือมีจิตพยาบาทมากน้อยแค่ไหน วิบากกรรมจากการที่ไปสาปแช่งคนอื่น ไปคิดประทุษร้ายผู้อื่น หรือคิดให้ร้ายผู้อื่นต่างๆนานานี้ มันมีจริงหรือไม่ แล้วคนที่ถูกสาปแช่ง ถูกคิดประทุษร้าย ถูกด่าว่า หรือถูกพูดให้ร้ายต่างๆ เขาจะได้รับวิบากกรรมอย่างที่คนอื่นพูดให้เขาหรือไม่ อย่างที่คนอื่นคิดประทุษร้ายเขาหรือไม่ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า คนที่ไปสาปแช่งคนอื่น หรือคิดไม่ดี คิดประทุษร้ายผู้อื่น จนพูดออกมาในคำพูดที่ไม่ดี หรือในยุคสมัยนี้นะครับ ก็อาจจะพิมพ์ออกมาเป็นข้อความ พิมพ์ออกมาเป็นตัวหนังสือต่างๆ แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลต่างๆ หรืออาจจะพูดออกมาเป็นคำอัดเป็นคลิป แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลต่างๆ ก็เป็นการคิดไม่ดีกับคนอื่น หรือเป็นการที่อยากจะให้คนอื่นเป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการ เช่นให้ชีวิตเขาตกต่ำ ให้เขามีชีวิตไม่ดี ให้เขาล้มละลาย แล้วแต่จิตที่คิดอาฆาตพยาบาท เหตุปัจจัยเหล่านี้มันเกิดได้อย่างไร มันเป็นเพราะอะไร พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ตัวความรู้สึกหรือตัวเวทนานี้มันเกิดจากผัสสะ เกิดจากผัสสะคืออะไร มันเกิดจากตาไปเห็นรูปเห็นสิ่งของเห็นบทความ หรือเห็นการกระทำของเขาต่างๆ แล้วก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจ หรืออาจจะได้ยินเสียงเขาตามคลิปต่างๆ เห็นเขาพูดก็เกิดความคิดเกิดความไม่พอใจ หรืออาจจะได้กลิ่นได้รสได้สัมผัส หรือใจอาจจะไปนึกคิดในเรื่องเก่าๆ ในเรื่องที่เขาอาจจะเคยผิดพลาดมาแล้ว ก็เกิดความไม่พอใจ เมื่อเกิดความไม่พอใจด้วยสัญญาคือความจำ ก็จะเปล่งออกมาเป็นคำพูดหรือบรรยายออกมาเป็นข้อความ สื่อให้คนอื่นได้รู้ว่าคนคนนี้ไม่ดี คนคนนี้เป็นคนเลว คนคนนี้เป็นคนชั่ว ลักษณะของการที่คิดประทุษร้ายแบบนี้ เกิดจากการที่ไม่มีเมตตา ไม่มีความกรุณา คือเป็นคนที่ไม่มีพรหมวิหารสี่ในขณะนั้น เป็นการกระทำของคนที่ขาดสติ ไม่มีสติสัมปชัญญะ เพราะลักษณะการที่เราเองคิดไม่ดีกับคนอื่น หรือเราเองอาจจะพิมพ์ข้อความด่าคนอื่น ประทุษร้ายผู้อื่นนี้ มันเกิดจากความคิดก่อน คือในจิตในใจของเรานั้นมันปราศจากความมีเมตตา ไม่มีสติสัมปชัญญะ ดังนั้นเมื่อไม่มีสติสัมปชัญญะก็จะถูกมารครอบครอง หรือถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือความชั่วนั่นเอง ความคิดไม่ดี ความคิดประทุษร้ายต่อผู้อื่น การกระทำแบบนี้พระพุทธองค์ท่านเรียกว่าเป็นการกระทำของคนโง่เขลา เป็นการกระทำของคนพาล เป็นการกระทำของคนชั่ว เพราะว่ากรรมมันคือเจตนา คือการกระทำทางกาย ทางวาจาและทางใจ ซึ่งเจตนาการกระทำทางกาย ทางวาจาและทางใจนี้ เราเป็นคนคิด เราเป็นคนพูด และเราเป็นคนทำ ไม่มีใครมาคิดให้เรา ไม่มีใครมาพูดให้เรา ไม่มีใครกระทำให้เรา เราเป็นผู้ที่สร้างกรรมนี้เอง ดังนั้นเมื่อเราสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างใด เราผู้เดียวนั่นแหละจะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น เราไปพูดไม่ดีกับคนอื่น ไปพิมพ์ข้อความสาปแช่งคนอื่นต่างๆนานา เราเป็นคนกระทำทั้งสิ้น ซึ่งคนที่เราไปสาปแช่ง เราไปด่าเขาไปว่าเขา เขาไม่ได้ทำกับเรา เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้รับผลวิบากกรรม จากการคิดไม่ดี การพูดไม่ดี และการทำไม่ดีจากเรา แต่ถ้าหากเขาจะได้รับผลกรรมที่ไม่ดี มันก็เกิดจากเจตนา คือการกระทำทางกายทางวาจา และทางใจของเขาเอง ถ้าเขาทำไม่ดี พูดไม่ดี คิดไม่ดีจริงๆ แน่นอนว่าวิบากกรรมนั้นย่อมส่งผลให้เขา ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากการที่เราไปคิดประทุษร้ายเขา ไปสาปแช่งเขา ไปด่าเขา แต่กลับกัน ไอ้การคิดการพูดและการกระทำที่เราไปสาปแช่งเขาเนี่ยแหละ มันจะเป็นวิบากกรรมของเราเอง เราจะได้รับผลวิบากกรรมนั้น เราได้ตั้งแต่เราคิด เราพูดและเรากระทำ วิบากกรรมที่เราได้ก็คือความไม่ดี การแสดงออกไปไม่ดีนั่นคือกรรมจากการกระทำการพูดหรือการคิด นี่คือกรรมหรือวิบากกรรมที่เราอยู่กับมัน ซึ่งเป็นวิบากกรรมณปัจจุบันที่เราได้มาแล้ว ส่วนวิบากกรรมในเวลาต่อมาจากการคิดไม่ดีประทุษร้ายเขา ด่าว่าเขา ประชดประชันเขา หรือไปสาปแช่งเขา หรือการไปพูดให้เขาไปในทางที่เสื่อมเสีย ทำให้เขาเสียหาย แบบนี้ก็จะได้รับวิบากกรรมต่อมา เช่นในทางโลกก็อาจจะมีการฟ้องกัน มีคดีความกัน แต่ถ้าคนที่เกิดความโกรธแค้นก็อาจจะทำร้ายกันฆ่ากันก็มี นี่คือวิบากกรรมในเวลาต่อมา ถ้าคนที่เราไปประทุษร้ายหรือไปสาปแช่งเขา เขาเกิดความโมโห เกิดความเกลียด เกิดความแค้น เกิดความอาฆาต วันหนึ่งเขาก็อาจจะทำร้ายหรืออาจจะเอาเราคืน ก็จะได้รับผลวิบากกรรมในเวลาต่อมา แต่ถ้าเราเองยังเป็นคนที่คิดประทุษร้าย คิดพยาบาทเบียดเบียนคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ วิบากกรรมในเวลาต่อมาอีก ก็อาจจะข้ามภพข้ามชาติ คืออาจจะตายไปแล้วไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี เพราะณปัจจุบันก็อยู่ในภพภูมิที่ไม่ดี คืออยู่ในภพภูมิของความอาฆาตพยาบาท คือเป็นการกระทำของคนที่ไม่ฉลาด เป็นการกระทำของคนพาล ไปอยู่ในความคิดชั่วๆ ไปอยู่ในความคิดไม่ดี พระพุทธองค์ท่านเปรียบเสมือนผืนนาเลว ซึ่งเป็นการคิดหรือการพูดหรือการกระทำที่ไม่ดี นำพาให้ไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี หรือเรียกว่าสัตว์นรก ฉะนั้นในปัจจุบันการคิดการพูดและการกระทำของเราที่เป็นไปเพื่อให้ผู้อื่นลำบาก หรือเพื่อประทุษร้าย เพื่อพยาบาท เพื่อเบียดเบียน เพื่อการสาปแช่งให้เขาเป็นไปต่างๆนานา แบบนี้เป็นความคิดที่นำพาให้ไปสู่ทุกขติภูมิ คืออยู่ในภพภูมิที่มีแต่ความทุกข์ เพราะคนที่ไม่หลงเข้ามาในนี้ เขาก็จะไม่คิดประทุษร้ายผู้อื่น ไม่สาปแช่ง ไม่ด่าว่าคนอื่น เขาก็จะสำรวมระมัดระวัง ซึ่งเหตุปัจจัยจากการที่ไม่เข้าใจในเรื่องของการสาปแช่ง หรือไม่เข้าใจในเรื่องของการคิดประทุษร้ายพยาบาทอาฆาต หรือเบียดเบียนผู้อื่น เพราะเขาไม่เคยฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรืออาจจะเคยฟังแต่อาจจะฟังยังไม่เข้าใจ ดังนั้นเมื่ออาจจะยังไม่เคยฟัง หรืออาจจะเคยฟังแต่ยังไม่เข้าใจ แน่นอนก็ย่อมมีความหลง มีความอาฆาตพยาบาทเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นถ้าเราเองเป็นคนที่ชอบสาปแช่งคนอื่น ชอบคิดประทุษร้ายผู้อื่น อยากให้คนอื่นเป็นไปอย่างที่ตัวเองคิด ก็เห็นโทษโดยความเป็นโทษ ว่าการคิดการพูดหรือการกระทำนี้นำพาให้ชีวิตของเรานั่นแหละ เป็นผู้ที่ตกต่ำ หรือเป็นผู้ที่ได้รับผลจากการคิดการพูด และการกระทำของเราแต่เพียงผู้เดียว คนที่เราไปสาปแช่งเขา เขาจะไม่ได้รับผลวิบากกรรมนี้กับเรา ถ้าเขาคิดดี เขาพูดดี เขาทำดี ชีวิตเขาก็จะไปในทางที่ดี แต่ถ้าเขาคิดชั่ว เขาพูดชั่ว เขาทำชั่ว วิบากกรรมนั้นมันเกิดจากการคิดการพูดและการกระทำของเขาเอง เกิดจากเจตนาของเขาเอง ไม่เกี่ยวกับเราที่ไปสาปแช่งให้เขาเป็นไปในอย่างที่เราต้องการ เช่นชีวิตตกต่ำหรือนำพาให้เขาล่มจม มันไม่มีผลกับเขาทั้งสิ้น จากการที่เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีกับเขา ฉะนั้นเมื่อเราเห็นโทษโดยความเป็นโทษ ก็ทำคืนตามธรรม คือกลับตัวกลับใจ อย่าไปคิดสาปแช่งใคร อย่าไปด่าไปว่าใคร อย่าไปคิดประทุษร้ายใคร เราคิดได้เราทำได้เราพูดได้แบบนี้ นี่คือลักษณะของคนที่มีความรู้ของคนที่มีความฉลาดในการใช้ชีวิต เรียกว่าได้ทางโลกและทางธรรมด้วย เพราะถ้าเราสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างไร เราจะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นก็ละเลิกเสียในเรื่องของการคิดสาปแช่งคนอื่นครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่เกิดความสงสัย และก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเองที่เคยสาปแช่งคนอื่นไปแล้ว ก็อย่าไปคิดถึงมันอีก เริ่มกลับตัวกลับใจใหม่ สร้างเหตุปัจจัยใหม่ณปัจจุบันไปในทางที่ดีครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสนับสนุนทุกช่องทาง และมาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนด้วย ก็ให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อนุโมทนาบุญครับ